หนังสือผีฉบับคนสวย อีอีวันนี้ฉันและคนสวยขอเสนอตอน แย่งกันนักใช่ไหม ตอกแตกตอกแตก ตอกแตกตอกแตกเธอหน่อยได้ไหมอ่ะเอ๊ะขออะไรล่ะจ๊ะฉันขอแฟนเธอจะได้ไหม ฉันว่าเขารักฉันมากกว่าเธอนะฉันเห็นเขาเดินหนีเธอตลอดเลยเพราะเธอขี้บ่นน่ะแล้วเขาก็มาแอบมองฉันทุกวันเลยนะแล้วก็มารับฉันด้วยเวลาฝนตกก็มา ให้ฉัน ใช้ร่มด้วยนะแล้วก็มารับฉันด้วยนะเวลาฉันไม่มีตังค์เหลือไม่ได้หรอกย่าในด้าน แหม มาขอแฟนคนอื่นแบบตรงๆอย่างเงี้ยนะยายกะหรี่ป๊อปไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้มาแข่งกันไหมล่ะเท่าที่เธอพูดมาก็มีเหตุผลนะงั้นเรามาแข่งกันใครชนะได้แฟนเธอเราขอแข่งเชียร์ลีดเดอร์เพราะฉันไม่ถนัดวิ่งแต่พวกเธอน่ะมันบ้านนอก ฟ้ากับเหวละสิยังไงก็ได้เรียนโรงเรียนดีแหละบ้านนอกแล้วไง ได้สิเรามาแข่งกันขอแข่งวิ่งแล้วกันฉันไม่ถนัดคนรวย แบบกะหรี่กะหรี่อะแข่งขันได้มาถึงสวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันเป็นกรรมการของการแข่งขันระหว่างฝ่ายแดงและฝ่ายน้ำเงินนะคะยังโสดด้วยนะอีอีเอาละวันนี้มณีเด้ง นะคะฉันชื่อมณีเด้งนะ เอาละวันนี้มีการแข่งขันเชียร์ลีดเดอร์และวิ่งค่ะซึ่งฝ่ายแดงชื่อมิมิและฝ่ายน้ำเงินชื่อ ว่า อะไรนะชื่อว่าอะไรนะคะกรรมการ ชื่อว่าอะไรคะก็ฟังก่อนสิคะ ค่ะค่ะ ชื่อว่าคิโรค่ะคิโรกรรมการก็ไม่ค่อยอ่านออกเหมือนกันนะคะ ลายมือน้องเขาเละมาก ความตายจะมาสู่พวกเขา ในการแย่งผู้ชายเพียงคนเดียว แล้วนะคะแต่ไม่ค่อยน่าภูมิใจค่ะผลการแข่งออกมาแล้วนะคะว่าฝ่ายน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะค่ะชนะแบบแกมโกงด้วยนะคะใช้เล่ห์มารยาค่ะแรดมาก เพราะฉะนั้นแฟนของฝ่ายแดงต้นได้เป็นแฟนฝ่ายน้ำเงินค่ะก็ไม่ชอบเหมือนกันนะคะพวกกะหรี่ป๊อปเงินชนะแล้วเย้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 คิโรอยากกินไอติมไปกับคิโรหน่อยสิ ได้สิครับ ความรักของเขาก็เริ่มต้นขึ้นแต่ไม่นานจะถูกลบล้างไปเพราะคนชื่อมิมิดาราหน้าใหม่ ที่รักคะฉันมีอะไรจะบอกค่ะ ฉันได้เป็นดาราหน้าใหม่นะอ๋อกับมิมิน่ะสิผมรู้แล้วนะคะแต่ระวังตัวนะมิมิน่ะค่ะ ฉันไม่หลงกลใยพวกนั้นแล้วล่ะเครียดเกินไปนะเดี๋ยวคุณไม่สวย งั้นคุณก็ต้องสัญญาสิคะว่าอย่า เลิกกับฉันได้สิครับรักยันได้ยินเข้าจึงไม่มี หนทางใดจึงเลือกการฆ่าตัวตาย วิวอวิวอวิวอ มิมิได้ออกข่าวว่า ดาราหน้าใหม่มิมิกระโดดตึกตายโดยการอกหัก <coughs> ขอโทษนะคะ ในการอกหัก เพราะใส่เสื้อคำว่าไม่รักและเขียนจดหมายค่ะตำรวจสันนิษฐานนะคะมณีเด้งไม่เกี่ยว ไม่น่าคิดสั้นเลย งานศพมิมิคาริ จากงานศพมิมิคาริไม่กี่วันเอง จะเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะกะกะ บะมิมิมิอย่าทำอะไรฉันนะ ฉันแค่แย่งผู้ชายเธอแค่นิดเดียวเอง นิดเดียวเหรอยายกะหรี่ป๊อปเปล่า โดนด่าเลย จริงๆ นิดเดียว จริงเหรอ อีแรดอีสมเสร็จ แกจะฆ่าฉันรีบฆ่าเถอะนะฉันรำคาญเลยนะโดนด่าอย่างเงี้ย ฉันฆ่าแน่แต่ก่อนจะตายขอบอกก่อนนะว่า แฟนของฉันจะไม่เป็นของแกเด็ดขาดตายซะ อย่าเพิ่งฆ่ากี ตำนานตัวที่หนึ่งมีถึง4ตัวนะคะ นกฟินิกซ์ วิหกเพลิงจากจีน วิหกแปลว่านกเด้ ขอบคุณนะ สมุดโรงเรียนสารศาสตร์สุขสวัสดิ์ที่ให้พวกเราได้วาดรูปเล่นในวันนี้นะคะ ก็ จบคลิปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ไลน์มา 024681650 นะคะ แล้วก็อาจจะมีคำที่ ไม่สมควรที่จะพูดนะคะ ก็ขอประทานโทษด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะผิด หรือมีคำตอแหลกะหรี่อะไรอย่างนี้นะคะ และ สมเสร็จอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เราแต่งเพื่อความสมจริงนะคะ บ๊ายบาย